ค่ะ เพชรชี่ คุณเพชรชี่เดินนำหน้า
เอาเขาไม่ให้เข้า
โอ้ยจริง ตายแล้วอด
Why? สะพานไฟไหนวะ
หึ เดินนะ
เราเดินทวน ดูเหมือนจะอ้อมอยู่นะ
ใช่ไหมเดินอ้อมนะ
เดิน เราเดินทวน ตอนนี้ไม่กล้าถ่ายเลย <laughs> อายคน
<chuckles> อยากเล่นเกมด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาเดินเล่น ไว้วันหลังนะ อ้าวไหนเกมคะ เดินเล่นค่ะ ไม่ได้มาเล่นเกมวันนี้ นี่เราอยู่กับ กันตาแล้วก็ เสี่ยเพชรชี่
ก็ สวนไปแล้
<chuckles>
ว เบาๆดู
กินข้าวหรือยังคะ
บล็อกบล็อกบล็อก
กินแล้วค่ะ กินกับ
อะไร
ข้าวขาหมู
ตอนนี้น้องหวิวกำลังไลฟ์สด YouTube อยู่นะคะ
คนดู1คนค่ะ
เลิศๆเลยแหละ
ทุกคน
เลิศ
<chuckles> อุ้ยกันตะแพนตรงนั้นสวยมาก สวยๆ
นี่นะคะ อุ๊ยสะพานไม่ต้องมี
เฮ้ยทำไมฟ้ามันดูแปลกๆใช่ไหม
ฝนจะตก <laughs> ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ทำไมได้กลิ่นบุหรี่
อ๋อโรงงานผลิตยาสูบ
ฮะ
อืม
<chuckles>
นะ
เออว่ะ <chuckles> ขอบรรยากาศหน่อยค่ะ เขาบอก ได้เลย นี่บรรยากาศ อุ้ยตรงนั้นอะไรอะ เลิศเลิศเลิศเรานั่งนี้ก็ได้ นี่บรรยากาศสวย <chuckles> เลิศๆเลยล่ะพี่ เขานั่งได้ใช่ไหม เขาไม่เปิดพลุเหรอวันนี้ หรือว่าเปิดอยู่แต่เราไม่เห็นอ๋อนั่น
เปิดอยู่
อุ๊ยแต่คนมาวิ่งเยอะนะพี่จ๋า
เราก็ ถ้าเดินไปอีกมันจะสวย
อือฮึ เฮ้ยเขาไปสร้าง เรามาไกลไหม
ประมาณ3 โล
อื้อฮือดูเหงื่อ อุ๊ย
วิวเมืองทางนู้นก็สวยนะ
เหงื่อออกคือแบบ อุ๊ยดูแบบ เหมือนเพชรเลย คือแบบ เงาวิบวิบ
ว้าวร้อนอ่ะ
ร้อนจริง
<chuckles> สวนไฟไง มาดูสวนไฟ
ไปไหม ไปถ่าย สวนไฟ เดี๋ยวเราพาไปดูสวนไฟนะทุกคน
อืม
ร้อน <chuckles>
ทุ่ม 7 นาที เอออีกรอบหนึ่งก็พอดีแหละ
เราไปเลยไหม ปะเรา อะไรอะ
ฟังฟัง ไม่น่าเนาะ
เราเดินสวนเราต้องไปเดินฝั่งนู้นอ๋อไม่ได้ ที่จักรยาน เดิน
รถเป็นจักรยาน
<chuckles> เออเลิศเลิศเลิศ เลิศเลิศเลยแหละ
แต่ว่าถ่ายตรงใกล้ๆมันก็สวย
อืม
<chuckles> ตรงตึกอะตึกเนี้ยสวยมาก
ใช่
อืม แต่ว่ามันก็มีเลนนะสองเลนเลย ไอ้ข้างนอกที่
จริงอ่ะ น้องอ๋อน้อง เออหรือว่าอยู่นี่ก็มีเหรอ
น่าจะมีทั่วกรุงเทพ <chuckles>
เราจะเหยียบน้องไหม
ตอนนี้เรามานะคะเราพบเจอ ป้ายน้องด้วยนะคะ Water Monitor
สัตว์น้ำเหรอ
ไม่รู้นะ นี่ค่ะ ทุกคนแปลให้ฟังหน่อยค่ะ
เขาก็แปลไม่ได้เหมือนกัน
แปลไม่ออก
<chuckles> Monitor
<chuckles> ไม่รู้อ่านถูกไหมด้วยนะคะ
Monster ก็น่าจะแปลว่าสัตว์น้ำไหม
ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเปล่า
<chuckles>
หรือว่า
ถ้าจักรยานมาอุ้ย ใช่น้องไหมน่ะ นั่นนั่นนั่น
ไหน
มองไปเขาเห็นสีดำๆไม่น่าใช่
คนก็มาวิ่งอยู่นี่นะ <chuckles>
แสดงว่าน้องน่าจะเข้าหลุมไปแล้ว
นั่นไงเห็นแสงแล้ว
ไหน
ซ้ายมือเรา
อ๋อ
เห็นไฟประดับตกแต่ง
แสงอะไรอ่ะอ๋อไอที่เป็นสะพานใช่ปะ
สกายวอล์กใช่
อ๋อมันเป็นสกายวอล์กเหรอ เป็นกระจก
ไม่เชิงกระจก <chuckles>
<chuckles> เป็นพื้นไม้
แต่ว่า เออพื้นไม้แต่ว่ามันยกสูง
อ่า
คนละแนวเลยอะ มีทางออกไหมนี่
ร้อน
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปตัดลง
อืม เลิศเลิศเลิศ